ยุคแรกๆแบบเต่าหลวงพ่อสายแบบเนี้ย
เต่าไม่รู้แต่ว่ารุ่นรุ่นรุ่นสังกจายนี่ปู่จับอยู่
อ๋อตะเหรียญเต่าปีสิบหกนี่ไม่รู้ว่าหลวงปู่เสกให้หรือไม่เนาะเพราะว่ามันปีสิบหกมันนานเนาะ
เออแต่แต่ เออมันนานแต่ว่าแต่ว่าถ้าเป็นเป็นเป็นเหรียญหลวงปู่สายแต่แต่เป็นที่องค์ที่
ครับ เหรียญ
สังกจายนะที่มีกิ่ง
เหรียญเหรียญพระสังกัจจาย
เออ
เอ้ยมีกิ่งรูปหล่อบ่รูปหล่อพระสังกัจจายมีกริ่ง
เออ เออเออใช่
หลวงปู่เสกให้
เสกตัวนั้น ตัวนั้นจับ
ลุงเห็นบ่ครับ
เห็นมานั่งดูอยู่
ลุงเห็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับลุง
เออลุงเออหลวงพ่อก็ตบปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ ดันลังคืนบอกขังแล้ว
ครั้งแล้ว
<laughs> สัตว์แล้ว
ลุงเห็นเสกอยู่วัดไหนครับ
ก็อยู่ที่กันหลวงปู่สายนั่นแหละ
อ๋อ
เออพระหลวงปู่สายนั่งอยู่
อยู่ในในในกุฏิ
ในกุฏิ
กุฏิหลวงพ่อสาย
เออ
ลุงขับรถพาหลวงปู่ไปบ่
ใช่ นี่ตอนศึกมาแล้วนี่
อ๋อ ตอนลุงสึกแล้ว
เออตอนศึกแล้วเมื่อไม่นานมานี้แหละราวๆปี ปีสี่หนึ่งหรือสี่สองนี่แหละ
ปีสี่หนึ่ง
อืม
พระสังกัจจาย สังกัจจายที่นั่งสูงสูงนะบอก
อ่าอ่าองค์ขนาดนิ้วก้อยเลยนี่ขนาดขนาดนี้เนี่ย
กริ่งกริ่งเขมรหรือเปล่าลุง
ฮะ
กริ่งเขมรหรือเปล่า
ไม่ไม่ใช่กิ่งไม่รู้กิ่งเขมรว่าแต่ที่เห็นแน่ๆนะคือ
ครับ
ที่เสกให้หลวงปู่เอ่อปู่เอ่อปู่ได้น่ะปู่โป๊ะน่ะ
หลวงปู่โป๊ะ
เออที่กิ่งนครวัดกับปิดตาพาโชคน่ะ
เหรียญบ่
ที่เออฉลองพัดยศน่ะนั่นปู่เสกเลย
เหรียญฉลองพัดยศ
ที่หน้าเหมือนลิงน่ะนะหน้าเหมือนลิงน่ะ
เหรียญเหรียญรุ่น อ๋ออ๋อหน้ามันลิงเหรียญเหรียญหน้าใหญ่ๆ
เออ
อันนั้นหลวงปู่เสก
เออนั่นแหละใช่หลวงปู่โป๊ะ ทำและปู่เป็นคนเสกนั่นใช่
ลุงลุงเห็นบ่ครับ
เห็นอันนี้ไปไปด้วยกัน
<laughs> หลวงปู่
เออหลวง หลวงปู่โป๊ะนั่งอยู่บนอาสนะเด้อเดี๋ยวจะพูดให้ฟังเพราะว่าฉลองพัดยศด้วยปู่ก็เอาปลาไปสองตัวแต่เอาตอนไหนไม่รู้
ครับ
อยู่ในย่ามอ่ะ
ครับ
เออคนเห็นตาร่วงตาเรื่องเห็นอันนี้หลายคนคนกรุงเทพก็เห็น
อ๋อ
เออ
ครับ
มันมีใบไม้อยู่แต่ว่าปู่ก็เลยบอกไม่มีอะไรมาช่วยหรอก
ครับ
ลูกตะโป๊ก
ครับ
เออเอาปลาไปแกง <laughs> เออแกก็เอาปลาช่อนออกมา
อืม
สองตัว
ครับ
เออ นั่นแหละ ทีนี้บอกตาด้วงแกก็หลวงปู่โป๊กก็บอกเอาไปปล่อยสระตะวันออก
เออเออครับสระใหญ่ๆ
เออนั่นแหละทีนี้เราเราก็สงสัยว่าเอ๊ะปู่เอาปลามาจากไหนไม่เห็นมีปลาซะหน่อยตอนมา
ครับ
ก็นั่งรถมาด้วยกัน เออใช่ไหม
โอ้สุดยอดเอาปลามาปล่อยสองตัว
เออเอามาให้แกงฉลองพัดยศหลวงปู่โป๊ะพระครูชั้นโทเจ้าคณะตำบลตอนนั้นน่ะ
<laughs> เออเอามาให้หลวงพ่อโป๊ะแกง
เออ
โอ้สุดยอดนะ
บอกนี่เอาไปแกงไม่มีอะไรให้หรอกนี่
<laughs> เอาของขวัญ
เออเอาปลาไปสองตัว
ใบหวยบ่
ฮะ
ใบหวยบ่
บ้าอยู่แล้วล่ะมันก็หวยอยู่แล้วล่ะ
อ๋อครับครับครับขอบคุณครับลุง
เออ เออ